จะกินข้าวผัดโอเลี้ยงอยู่แล้ว
เดินออกมาแบบมีสติครบถ้วนอีดอก
มันขึ้นมาอีกระดับ
เล่าอย่างเงี้ย
เตรียมฟาดแล้วนะ
เตรียมฟาดหัวเพื่อนกูที่เดินไปข้างหน้าหัวดุมากผัวแทงเลยนะ
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มา
มา
ห้างเฮิงสิ่งใดๆ เปิดแทบหมดทุกอย่างและที่ที่เราจะแบบถลายตัวอันตุ้ยนุ้ยของเราไปได้ มันเปิดแทบหมดแล้วทุกที่อะปกติเจอพวกมึงได้ที่ไหน
ส่วนใหญ่ไปห้างแต่ว่าถ้าแบบไปเที่ยวกลางคืนก็ไปแบบแถวทองหล่อ
ชีโพดไปไหน
เข้าวัดเข้าวัดส่วนใหญ่กลัวเข้าวัด
เออเข้าวัดเข้าวัดวัดปะล่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เคยปะเคยแบบเคยไปเที่ยวแล้วอยู่ถึงเช้าแล้วก็ทำบุญต่อปะกูไม่เคยทำบุญต่อแต่กูเคยนั่งกินโจ๊กอะแล้วพระบิณฑบาตแล้ว
กูก็เห็นกูก็ตั้งจิตในใจอ่ะอนุโมทนา ถ้าใจเราเป็นกุศลอ่ะก็คือเพื่อนๆก็ถามมาว่า เออ ถ้าปกติเราไปเที่ยวกันเนี่ยมีแบบช่วงไหนที่แบบขาดสติหนักๆบ้าง พวกเราที่เป็นคนตลกอะมันตลกได้มากกว่านี้อีก
ใครจะเป็นคนแรกสักหนึ่ง
ก็คือมันมีวันหนึ่งตอนนั้นย้อนกลับไปสักติ๊กตอกติ๊กตอกสักนิดนึงยังไม่บรรลุถึงเข้าเข้าไปในในนั้นได้ก็รอรอรอที่จะเข้าไปเว้ยรอจังหวะเข้าแล้วยังไม่ทันทันอะไรเลยอยู่ดีผู้ชายหลายๆคนอ่ะดันขึ้นมาแบบบันไดปิดบันไดเลยแบบขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับขอดูตรวจบัตรประชาชนหน่อยครับแบบทุกคนแบบฮือมากเพราะตอนนั้นแม่งเด็กเกลียวอ่ะด้วยความแบบไม่ไม่จะไม่ชอบเข้าแบบไม่ชอบทำผิดกฎหมายแต่วันนั้นอ่ะมันคือนับครั้งได้เลยกูไม่เคยไปแล้วต้องแจ็คพอตจนรอบตัวด้วยอะไร
เออทุกคนก็ไม่ให้บัตรด้วยความว่าแบบอ่ะทุกคนมีพกจริงๆแต่คนจะไม่บอกว่าเออตัวเองมีบัตรใช่ปะเพราะไม่อยากแบบบางทีแบบมันจะถูกยึดอะไรเงี้ยอายุไม่ถึงอยู่ดีให้ไปก็เท่านั้นนะลกลักลกลักลกลักหลายคนมากตอนนั้นเยอะมากแล้วด้วยความแบบเพื่อนก็เออผ่านกันหมดแล้วด้วยความทะนงทะนงไม่อยากขี้โกงอะไรเงี้ยไม่มีพี่น้องด้วยเอาจริงก็ไม่มีใครแบบขอยืมบัตรมาให้ดูเว้ยก็เลยแบบไม่ได้ให้ดู
ไม่ไม่ผ่านเพื่อนก็ไปหมดแล้วเอาบัตรของพี่นู่นนี่นั่นไปไปก็เหลือกูเองกูผู้เหงาเขาก็เชิญลงเว้ยแบบ feel แบบเหมือนจะเชิญไปให้ปากคำอ่ะมึงคือกูตกใจมากคือเปิดประสบการณ์มากประเด็นของครั้งนั้นอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจจะจับเราเว้ยแต่เขาตั้งใจจะจับร้านที่ปล่อยเด็กที่อายุน้อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
จำได้เพราะไอ้โพดโทรมาบอกว่ามันตื่นเต้นมากแบบว่าจะทำยังไงดีมันโดนจับแล้วแบบถึงพ่อถึงแม่
อ๋อ อืม
กูใจดีสู้เสือมากตอนนั้นอะเออน้องไม่ต้องกลัวเงี้ยเขาไม่ได้จับน้องไม่เป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยกูก็แบบเออกูเชื่อเขาก็ได้ไหนๆกูก็จนมุมแล้วอะเอออะไรอย่างงี้กูเลยแบบ
คือมี
โอเคไปเขาให้กูลงชื่อแบบประชาชนนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเหมือนเชิญตัวโอ้โหเหี้ยใครใครจะเห็นร้านตึ๊ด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 ตอนแบบไฟเปิดแบบว้าวปกติตอนกลางคืนคนแน่นเบียดเสียดตอนนี้กูแบบเดินต่อแถวร้านโล่งแล้วก็แบบเซ็นชื่อแบบ
แบบไปทองหล่อทองหล่อไปทำอะไรไปเที่ยวไม่ใช่ไปสนทองหล่อเออเสร็จปุ๊บ
นั่งรถตำรวจไปนั่งรถตำรวจก็แบบน้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาแค่จะเอาน้องไปเป็นพยาน
อ่ะแล้วอ่ะสรุปสุดท้ายก็ได้ว่าเออกูกลับมารอดปลอดภัยเด้อไม่เสียตังค์แล้วก็
แล้วได้กินเหล้าปะ
ยังไม่เมาไงเออมึงจะเอาอะไรหรอจะกินข้าวผัดโอเลี้ยงอยู่แล้ว
รู้เรื่องนี้เพราะว่าจินจูมาเล่าให้กูฟังเพราะจินจูบอกว่าจินจูแบบประกันตัวพวกมึงปะ
คือแค่ไปรับที่ที่นั่นเฉยๆแบบไปรอไปรอ
แล้วมึงรู้ไหมว่าอีงานเนี้ยคือมีคนบอกว่าเออไปดิเพื่อนเราอ่ะไปเยอะนะแล้ววันนั้นอ่ะเตรียมงานอยู่ก็เลยเออกูไม่ได้ไปไม่งั้นก็คือเจอกันค่ะ
ดัง
เจอกันที่
ชีวิตได้ติดคุก
ที่ทองหล่อทองหล่ออะไรทองหล่อสน
ไปคุณหมิงค่ะอืม
ก็คือไม่ค่อยมีประสบการณ์เมาเพราะว่าไปแบบเพื่อนมากกว่าแต่ว่าหลังๆก็มีเมาบ้างเหมือนมันมีรอบหนึ่งกูอะขี้เกียจไปแล้วเพื่อนมันเอาคอนโดกูคือคอนโดกูคือแบบแหล่งมั่วสุมเมื่อก่อนกูว่าขี้เกียจไปกูก็บอกพวกมันว่าแบบเออแบบไปเลยเดี๋ยวแบบอยู่รอแบบถึงเช้าก็ได้แต่ว่าแบบเดี๋ยวเปิดประตูห้องให้แบบเพื่อนคนหนึ่งชื่อไฮก็คือมอมเก่งมากคนนี้
ไปแล้วมันก็แบบเหมือนโทรมาแบบตีสามแล้วเว้ยว่าแบบแบบเชี่ยแบบเมาหนักมากแบบกลับไม่ได้แบบมารับหน่อยได้ไหมอะไรอย่าง
ก็คือกลัวเพื่อนตายกลางทางกูโอเคเคไปไปเออเป็นห่วงถึงหน้าร้านปุ๊บเดินออกมาแบบ <laughs> มีสติครบถ้วนอีดอกก็คือโทรมาแบบฮัลโหลมึงคือไม่ไหวแล้วเว้ยเมามากแต่คือพอไปถึงคือแบบ
นักแสดงทองคำ
เสียงปกติเลยแล้วก็โอ๊ยเข้ามาเข้ามากินเหล้ากันเถอะอีสัตว์เออ
โดนหลอก
แบบเออแล้วคือแบบ
ใช่ใส่มงเข้าไปด้วยค่ะ
เสียงรถได้ยินปะ
เออ
มีรางวัลด้วยนะถือรางวัล
เสียงรถมารับมึงแล้วเนี่ย
มันก็ให้เข้าไปก็คือ
ไม่หยุดเลยรถมารับไม่หยุด เป็นรถที่รับอีโพดไปเมื่อกี้อ่ะแล้วไงต่อพอไปรับเสร็จปุ๊บคนตรวจบัตรทำไงอันนี้คือทรงผมหมิงตอนที่หมิงไปรับเพื่อน
เหมือนแบบเขาก็ถามว่าคือเหมือนเขาก็ขอดูบัตรประชาชนก็คือกูแบบไม่ได้เอาไปแล้วก็แบบเออก็คือตอนนั้นก็คืออายุยังไม่ถึงหนึ่งแล้วเขาก็ถามว่าบ้านกูอยู่ไหนกูก็เออบ้านกูอยู่สีลมเขาก็ถามกูว่าทำไมไม่เที่ยวแถวสีลมล่ะมาทำไมแถวนี้อะไรเงี้ยกูก็แบบเอ้าก็กูอยากมาแถวนี้แบบไม่งั้นกูจะมาทำไมล่ะไอ้เหี้ย
พูดออกมา
ไม่ไม่คิดในใจ
โอ้โห
กูพูดกับเขาว่ากูอ่ะก็อยากมาเที่ยวที่นี่ไงเขาก็เลยแบบเออเออเขาก็เลยถามว่ากูอยู่โรงเรียนอะไรเพื่อนคนข้างๆอ่ะก็คือสะกิดกูแบบไม่ได้แบบมึงห้ามพูดอะไรอย่างงี้ เออพูดชื่อโรงเรียนอื่นไป
ถ้าเกิดกูบอกไปว่าแบบอยู่โรงเรียนบ้านหนองไก่ปิ้งงี้
โรงเรียนช้างสีรุ้ง
นั่นแหละก็คือประสบการณ์ของกู
โดนเพื่อนหลอกไป
ถ้าหลอกไปแต่ว่าก็คือรอบหลังๆคือตอนที่แบบอายุถึงแล้วก็คือ
เออ หลอกเพื่อนไปแทน
เออรอบนั้นคือเมาเละกูอะเดินไม่ได้เลยเป็นแบบคนอื่นแบกกูแล้วคือมึงตัวกูขนาดเนี้ยแล้วคือคนที่แบกกูคือตัวขนาดนี้ คนนั้นนะแบกกูแล้วก็ไปส
อืม
่งกูที่คอนโดเลย
ลูกปลาอารุมเจาะทนไม่ไหวแล้ว <laughs> มาสักหน่อย
ก็คือเรื่องของกูมีอยู่ว่า
ตอนนั้นอะเหมือนแบบเป็นช่วงเห่อเนาะแบบว่าเสาร์อาทิตย์ปุ๊บแบบขาดการกินไม่ได้เลยแต่เผอิญว่าวันนั้นร้านมันปิด
กูเนี่ยกับแพรโทรหามันว่าเออจะไปไหนกันดีทีเนี้ยไม่มีที่ไปเราออกมาแล้วแล้วไม่มีที่ไปก็เลยไปจบที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งกูก็ไปกันสามคนสรุปแล้วจบไปสามคนวันนั้นก็คือขวดขวดกับอีกครึ่งขวดอะ ก็คือตายทั้งสามคนพอเช้าปุ๊บรีบกลับอีสัตว์
กูเนี่ยมีงานต่อรีบกลับแล้วก็แบบเออเดินออกก็เริ่มแบบล้างหน้าล้างตาโอเคขึ้นเดินออกมาจากบ้านแล้วใช่ปะมาหน้าถนนเพื่อที่จะมาเรียกแท็กซี่
แล้วทีนี้กูก็บอกมันว่ามึงกูแบบยังไม่อยากขึ้นไปเลยเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลกลับแล้วแพรว่ามึงไม่เป็นไรหรอกเชื่อกูมึงไม่เป็นไรกูว่าเออเชื่อมันไม่เป็นไรขึ้นรถสักพักมันมาแล้วมึง
หมายถึงแท็กซี่เหรอ
มาบนหรือว่ามาล่าง
มาบนมาบนมันมาแล้วมึงกูหันไปบอกแพรว่ามึงกูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะจังหวะแพรหันมาบอกว่ามึงกูว่ามึงไม่เป็นไรกูที่แบบมันขึ้นมาอีก
โอเค
ระดับเพื่อนเพื่อนเชื่อมั่นเพื่อนเชื่อมั่นในลูกปลา
แพรมันขึ้นมาอีกแล้วกูเริ่มไม่ไหวแล้วว่ามึงกูอดทนก่อนจังหวะนั้นนะ <laughs> หน้ากูไปแล้วหาถุงเว้ยทุกคนหาถุงเฮียถุงที่แพรกินเมื่อกี้คือทิ้งแล้วจนกูอ่ะไม่หันไปบอกมันแล้ว
กูหันไปบอกพี่แท็กซี่ว่าพี่ขอโทษที่สุดคำขอโทษกูเปิดกระจกตอนนั้นกูอยู่ทางด่วนอะแล้วอยู่เลนกลางพี่ก็บอกทำไรน้องทำไรน้องกูไปกูบอกให้กูอ้าปากคือทุกอย่าง
มึงเคยเห็นยูนิคอร์นที่มีสายรุ้งออกมาจากปากปะ
ออกจากบ้าน
ทุกอย่างเกิดขึ้นรถไม่ได้จอดและไม่ได้หยุดไม่ได้ชะลออะไรให้กูทั้งสิ้น
แล้วรถคันข้างหลังทำไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีรถข้างหลังมีแต่รถเลนขวา
ไม่ไหว
จบ
กูมีประสบการณ์
อยากได้ลูกลูกปลาเป็นยูนิคอร์น
อ่ะไหนลองอ้าปากสิลูกปลาโอเค
เออ
<laughs> ตอนนั้นอ่ะกูแบบปีหนึ่งใช่ปะ
คือปีหนึ่งมันก็คือเหมือนแบบว่ารุ่นเราอ่ะมันจะเป็นเก้าสิบเก้ากับสองพันใช่ปะซึ่งกูอ่ะคือสองพันสมมติว่าปีใหม่สองพันสิบเก้าอ่ะเพื่อนกูก็จะยี่สิบแบบหมายถึงว่าเขาก็จะรุ่มมารวยว่ายี่สิบเข้าได้ใช่ปะแล้วตอนแรกอ่ะกูจะไปแบบทองหล่อก่อนแล้วก็ค่อยไปแบบราชเทวีแล้วก็ค่อยไปข้าวสาร
ทัวร์เก้าวัดปะเนี่ยอี
แค่สามเองแม่เออเสร็จแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่าไปราชเทวีก็คือนั่ง
เออ
รุ่นพี่อ่ะที่เป็นพี่ในสาขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยตามมาที่ข้าวสารสิ
เพื่อนทั้งแก๊งกูอ่ะเกิดเก้าเก้าหมดเลยเหลือแค่กูกับเพื่อนอีกคนนึงที่เกิดสองพันแล้วก็ไปยืนต่อรองกับเขาว่าเอ้ยพี่แบบขอเข้าหน่อยแบบเขาก็บอกว่าไม่ได้ก็คือปีใหม่เนี้ยเพื่อนน้องแบบยี่สิบไงแต่กูกับเพื่อนอะ Happy New Year แล้วก็ยังไม่ถึงอะ
ไม่ให้เข้าเพราะกูว่าสามร้อยพี่สามร้อยได้ไหมก็ไม่ให้ห้าร้อยไม่ให้กูอ่ะเต็มที่แล้วพันหนึ่งก็ยังไม่ให้อีกรุ่นพี่กูอ่ะก็ยกรั้วเว้ยแล้วเพื่อนกูที่ตัวผอมอ่ะแม่งก็รอดเข้าไปใช่แล้วแบบไปชนคนข้างในที่เขาแบบเมาอยู่อ่ะแล้วเพื่อนกูอ่ะชนแบบแรงอ่ะแล้วกูอ่ะกูก็รอดเข้ามา
อืม
กูอย่างเงี้ยแล้วกูขึ้นมาภาพแรกที่กูเห็นคือคนนั้นที่เพื่อนกูชนอะถือขวดเหล้าอย่างเงี้ย
เตรียมฟาดแล้วนะ
เตรียมฟาดหัวเพื่อนกูที่เดินไปข้างหน้าที่มันไม่เห็นอะกูก็เลยแบบทำอย่างเงี้ยไปที่แบบ <laughs> แบบเหมือนว่ายน้ำอะมึงกูอย่างเงี้ยขอโทษค่ะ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 
ขวดเหล้า
แล้วที่พีคคืออะไรรู้ปะก็แบบเต้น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 เสร็จแล้วก็ Happy New Year นี่นู่นนั่นไฟร้านเปิดแบบเช้าอ่ะเดินไปเดินทุกคนก็เดินออก ออกปกติออกออกปกติก็ต้องผ่านอีรูที่กาดยืนใช่ปะ
เพื่อนกูเดินไปสะกิดไหล่กาดคนที่ไม่ให้กูสองคนเข้าอ่ะ Happy New Year พี่ <laughs> พวกกูงงมากว่ากูรอดมาได้ยังไงส่วนที่กูไปวันเดียวกับอีหมิงเลย
อืม
อ่ะต้องเท้าความก่อนว่าร้านเนี้ยแม่งอยู่บนดาดฟ้า แล้วยิ่งแบบร้านเนี้ยเอกมัยคือใกล้บ้านกูมาก กูก็ไปก่อน คนเปิดโต๊ะตามธรรมเนียมก็คือสั่งอะไรก็ได้ถูกไหมจัดมาเลยเจ็ดช็อตเหล้า bucket อะอีกถัง กูก็เพื่อนยังไม่มาสักที
แล้วก็มีเพื่อนสนิทมานั่งข้างๆกูชื่อว่านัท
ฝั่งกูกับนัดอะจะมองเห็นฝั่งตรงข้ามใช่ปะ
วันนั้นอ่ะมันเป็นวันฮาโลวีนซึ่งชนกับลอยกระทง
อืมยับ
กูคุยกับเพื่อน
มึงเดี๋ยวนี้เขายังปล่อยโคมลอยกันในกรุงเทพเหรอวะ มันอันตรายมากเลยนะมึง เนี่ยถ้าไปตกบ้านใครอะไฟไหม้มันไม่ดีเลย
เพื่อนผู้ชายชื่อนุโคมลอยเหี้ยอะไรวะมันก็หันไปดูข้างหลังด้วยไม่มีโคมลอยมึงสิ่งที่กูคิดว่าเป็นโคมลอยมันคือไฟคอนโดฝั่งตรงข้ามมึงโคมลอยแล้วหนึ่งยังยังไม่จบแค่นี้กูก็เมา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 เสร็จปุ๊บเพลงก็เริ่มมันกูก็โยกเสร็จปุ๊บปวดฉี่เดี๋ยวฉี่กลับมากูนั่งเก้าอี้เหมือนศูนย์ถ่วงมันแบบไร้การทรงตัวแล้วมึงกูจะตกไปที่เป็นสังกะสีอ่ะแล้วพี่คนข้างหลังอ่ะเขาแบบยันไว้แล้วเขาก็ดึงดึงเพื่อนกูที่เป็นผู้ชายบอกเฮ้ยน้องน้องแบบเปลี่ยนที่ให้เพื่อนนั่งหน่อยคือกูจะตกไปแล้วแบบกูแบบต้นไม้กินคนอ่ะมึงเข้าใจปะคือกูนั่งอ่ะกูแบบเออแล้วก็นั่งแล้วก็ปุ๊บไปอย่างเงี้ยเพื่อนกูที่เป็นผู้ชายอ่ะก็คือย้ายกูอ่ะ
เออ
ที่หันหน้าไปที่คอนโดนั้นอะให้มาหันหน้าเข้าร้าน แปลว่าหลังกูอะจะต้องไปชนกับอีกโต๊ะหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ใช่ปะเป็นแบบ
ร้านเคปะ
เขาเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนกูเว้ย แล้วแบบเขาก็บอกว่าแบบเออเพื่อนกูในโต๊ะแบบสวยอะไรเงี้ยกูแบบ
จีบไม่ได้จีบไม่ได้มีผัวแล้วผัวดุมากผัวแทงเลยนะโอ้อะไรเลยไม่รู้สักพักหนึ่งวงซิลมา
กูถ่าย story ในใจกูคิดว่าเสียงกูเพราะมากเหมือนพี่เป๊กที่ร้องที่บนเวที <laughs> วันต่อมากูลบ story แทบไม่ทันเสียงกู
เพราะมันยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเธอสักทีเสียงกูแบบไม่ไหวอีกต่อไปอ่ะมึงร้องไปร้องไห้ไปกูบอกเพื่อนกูผู้ชายที่ชื่อหนูที่แรกที่กับกูว่า
ไม่รักกูเลยอ่ะมึงไม่รักกูเลยมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหม
อีนิวก็กอดกูรัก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 แล้วเพื่อนกูอีกคนนึงก็บอกว่าเขาจะไปบาบาบากันโอเคโอเคกูก็ไปแต่แบบไม่ได้สำเนียกตัวเองว่าแบบกูไม่ชอบแบบตืดอะคือกูชอบแบบร้านแบบนั่งชิลอะไปถึงเสร็จ
กูก็พูดกับเพื่อนปวดฉี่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 ไม่ไหวแล้วปวดฉี่เออเดี๋ยวพาไปฉี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
กาดบอกว่าเข้าไม่ได้นะครับใส่รองเท้าแตะแล้วเพื่อนกูก็ชี้รองเท้าตัวเองแล้วบอกว่าก็แตะเหมือนกันอ่ะทำไมเข้าได้พี่เขาก็เลยแบบทำท่าปวดหัวแล้วก็ทำมือแบบเชิญแล้วเขาบอกว่าว่าน้องเป็นผู้หญิงไงแล้วเพื่อนกูก็บอกหยิบบัตรประชาชนกูยื่นใส่หน้าเขาอย่างงี้เลยบอกว่าเพื่อนก็เป็นผู้หญิงค่ะ <laughs> กูเลยได้เข้าแล้วกูฉี่เสร็จปุ๊บกูเดินกลับมาที่โต๊ะหยิบกระเป๋าที่ฝากเพื่อนไว้แล้วกูออกไปเลยกูเดินออกไปคนเดียวแบบเงียบๆไม่บอกใครไม่บอกใครว่ากลับบ้านเจอหยดน้ำนี่คือหยดน้ำหยดน้ำมากอดกูแล้วก็บอกกูว่ามึงเนี่ยอีหมิงเมากลับไปแล้วกูเหนื่อยมากเลยอันนี้คือหยดน้ำมาเล่าให้กูฟังวันต่อไปนะเพราะกูจำไม่ได้แล้วว่ากูตอบมันไปว่าอะไรกูตอบว่า
อืม
กูจะไปกินข้าว กูหิว เพื่อนกูกลับหมดแล้ว ซึ่งจริงๆอะไร เพื่อนกูอยู่ในนั้นหมดเลย กูเองคนเดียวที่กลับเดินไปกินร้านหนึ่งที่มีสี่สามสองต่อท้าย ในจิตสำนึกตอนนั้นคือหิว
เดินไปแล้วก็ไปนั่งกินคนเดียวมึงเสร็จแล้วกูก็เรียกแท็กซี่กลับบ้านตอนเช้ากูตื่นมากูก็คลับคลายคลับคลาว่ากูเจอเพื่อนแบบเพื่อนที่โรงเรียนนะอะไรเงี้ย
กูทักหยดน้ำไปว่าเมื่อวานเราเจอกันปะวะหยดน้ำบอกมึงยังคุยกับกูอยู่ตั้งนานสองนานเลยเรายังกอดกันเลยเนี่ยแล้วจำไม่ได้เลยมันบอกว่าไอ้เหี้ยจริงป้ารู้งี้กูจะไม่ปล่อยมึงแบบกลับไปคนเดียวอะ
ไม่รู้เรื่องแอปแอปรู้เรื่อง
แล้ว เออ
แล้วเพื่อนกูอ่ะที่มอก็บอกว่าแบบอยู่ดีๆมึงก็หายไปมึงไม่บอกลาใครเลยอ่ะ
อืมอาการน่าเป็นห่วง
ปกติแล้วอ่ะพวกตามผับผู้ชายก็จะไม่ให้ใส่รองเท้าแตะใช่ปะ
อืมอืมอืม
เออแล้วคือวันนั้นกูอ่ะก็ไปร้านหนึ่งแถวทองหล่อ
อืม
กูใส่แตะแอร์เมดไปตอนแรกเขาชี้เท้ากูเว้ยบอกว่าเนี่ยแบบเฮ้ยใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วอีกคนนึงหันแบบกาดก็หันมามองตีนกูแล้วก็แบบเอ้ยแอร์เมดเข้าได้แล้วก็ให้กูเข้าแล้วคือเพื่อนกูก็คือทำหน้าแบบ
แอร์เมเข้าได้
แบบฮะแบบทำหน้าแบบคืออะไรอะไรเงี้ยก็คือกูถึงเขาไม่ให้กูเข้ากูก็จะบอกกูเป็นผู้หญิงค่ะกูใส่แตะได้ค่ะตอนแรกแบบกูว่าเขาคิดว่ากูเป็นผู้ชายเว้ยเขาก็เลยจะแบบเออไม่ให้เข้าเข้าใจปะ
ผู้หญิงค่ะ เออ
ก็บอกไปดิว่าหนูเป็นแค่ผู้หญิงผมสั้น
มึงเคยแบบเมาจนแบบเจ็บตัวปะ
ไม่เคยต้องมึงแล้วล่ะเจ็บตัวเจ็บใจเจ็บทุกอย่างอ่ะมึงเลย
เจ็บคอก็อ้วกเยอะเกินนี้
อ๋อเจ็บ
ไปกับลูกปลารอบนึงแล้วลูกปลาแบบเหมือนจะอ้วกแต่ว่าแบบกูแบบไม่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 อ้วกแบบห้ามอ้วกแล้วแบบมันก็เหมือนกลืนลงไปกลืนแบบไม่แต่
ทำท่ากลืนสิทำท่ากลืน
รอบนึงอีกรอบนึงกูไปแบบเขาดาวแล้วคือกูไปกับเพื่อนของเพื่อนคือแบบ
แต่เหมือนแบบคนเยอะมึงเข้าใจว่าเขาเดินออกมาก็เลยจับมือคนนั้นไว้เพราะว่าแบบเหมือนแบบมันก็จับต่อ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 กันแล้วเหมือนเขาว่ายืนอยู่ข้างหลังกูกูเลยจับเว้ยแล้วเหมือนมันมีคนอื่นอ่ะยืนอยู่
เขาอ้วกใส่ อ้วกใส่มือคนที่กูจับเข้าใจปะ
แจ็คพอตไหวสัตว์
กูอะจับมือไงแล้วคือเหมือนอ้วกใส่แขนกูก็ลากมันไปห้องน้ำแล้วคือมึงคือแบบมึงเข้าใจอ้วกแล้วคือแบบมันต้องแบบกลิ่นมันแบบเหี้ยเข้าใจปะต้องแบบพาเขาไปแบบล้างมืออะไรคือกูแบบอีเหี้ยคือโคตรซวยอะ
ปกติเวลาเมาอีลูกปลาชอบอ้วกใช่มึงเป็นไง
ไม่ค่อยเมาไงคือถ้ากูเมาก็คือหนักเลยก็คืออ้วก
แต่แล้ว มึงเป็นไงไหนมึงบอกดิ
เป็นคนรักธรรมชาติชอบรดน้ำต้นไม้
เอ
กูไม่อ้วกแต่ว่ากูเอาน้ำออกเหมือนกันเป็นน้ำตา
กูร้องไห้ไม่หยุดกูร้องไห้ทุกเรื่องเคยมีครั้งหนึ่งกูไปกับเพื่อนตื่นเช้ามากูเจออะไรรู้ปะซองซันไบสีเขียวซันไบเขาได้คือซองซันไบสีเขียวพร้อมกระดาษอะเขียนว่าพี่แท็กซี่ให้มาแต่กูจำอะไรไม่ได้ กู <laughs> เลยถามกูถามเพื่อนกูที่มานอนบ้านกูว่า
เน็ตเน็ตอะไรอันนี้คืออะไรเน็ตบอกว่าเมื่อวานอ่ะมึงร้องไห้บนแท็กซี่เรื่องแบบ
เรื่องงานแบบสโมที่มหาลัยว่าเฮ้ยทำไม พี่ที่ขับแท็กซี่บอกเออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเอาขนมไปกินนะร้องไห้จนแท็กซี่ให้ซันไบกูกูแบบกูเป็นไรอะกูไม่อ้วกแต่กูอะไรเลือดออกกูชนแก้วจนแก้วแตกคามืออะ
คือกูจำ ได้เลยวันนั้นเหมือนแบบกูก็ไปกับรุ่นพี่กู ซึ่งรุ่นพี่ในสาขากูคนนี้เป็นประธานสโม เขาก็จะมีเพื่อนเป็นประธานสโมคณะอื่นใช่ไหม ปรากฏว่าไปแล้วก็เจอแบบเพื่อนประธานสโมของเขา พี่เขาก็พาไปรู้จักแบบพี่คนนี้ว่าแบบ
พี่คนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นแบบประธานสโมคณะนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็อ๋อค่ะค่ะหลังจากที่เราได้กลายเป็นคนกล้า
กูไปชนแก้วกับพี่คนนั้นแรงมาก
แป้ง
แล้วกูถือแก้วแน่นมากคือกรอกแก้วแบบเข้าไปในมือพี่เขาก็แก้วแตกเหมือนกันเขาก็กลับโต๊ะไปใช่ปะแล้วเขาก็เหมือนแบบเดินมาสะกิดเฮ้ยดูแก้วเพื่อนด้วยเหมือนแบบแก้วเราอะแตกแบบระวังว่ากูอะจะแบบซดแล้วบาดปาก
แต่กูไม่รู้ตัว แล้วเพื่อนกูอีกแล้วที่ชื่อนุ ต้องขอโทษมึงด้วยจริงๆ ชาติที่แล้ว กว่าจะเป็นภาระมึงมาจนถึงชาตินี้ ก็บอกว่า เอ้ย มึงแบบเลือดไหลออกมาตรงนี้แล้วอะ แล้วมันเหมือนแบบมือกูพยุงไว้อะ พอกูวางปุ๊บแม่งแบบแปะออกจากกันหมดเลย แล้วกูก็สร้างคอนเทนต์ กูก็อัดแล้วก็เขียนว่าจุดจบ เดี๋ยวให้ทุกคนดู
เบอร์เบอร์นะเบอร์เบอร์ไว้ให้เขาหน่อย
มีเรื่องหนึ่งคือเหมือนตีข้าวโพดนี่แหละมาบ้านกูเว้ยแล้วก็แบบ
เหล้าที่บ้านอะมันเยอะแบบว่ามันมีเหล้าไหว้เจ้าเหล้านู่นเหล้านี่เต็มไปหมดอะกูก็ถามเพื่อนว่าเออจะเอาอะไรไอ้โพดบอกว่าก็เอาขวดที่มันเปิดแล้วแล้วมันเหลือเอามาเดี๋ยวพวกกูกินกันเอง
ก็เอามาแบนหนึ่งกินเพียวกระดกคนละกึ๊บสองกึ๊บกึ๊บสุดท้ายอีโพดว่า จะหมดแล้วนะแม่ง หันไปดูเหี้ยแมงวันนอนตาย
คือในขวดเลยเหรอ
กินจะหมด
ในขวดหรือที่ตูด ก็เหมือนยาดองแหละมึงจอยๆ
ดองอืม
ช้างกระทืบโลง
หลังจากนั้นแข็งแรงไม่เป็นไรแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค
แมงวันกระทืบมึง
อืม
<laughs> กูมีอีกอันนึงตลกมาก ทุกวันศุกร์กูจะไปหาคนที่ชื่อไอซ์ มึงพากูไปหน่อยนะ ขอร้องไม่ไหวแล้ว แล้วเพื่อนกูทุกคนบอกว่าเวลากูไปชวนเพื่อนก็จะบอก เออนะ เที่ยงคืนกลับ เที่ยงคืนกลับ พอเที่ยงคืนปุ๊บกูบอก โอ๊ย
มันจะรีบกลับบ้านไปไหนบ้านมันไม่หนีมึงไปไหนหรอก
ทุกครั้งก็คือเป็นวันที่สอบเสร็จ
หนึ่งทุ่มอ่ะหนึ่งกลมสองทุ่มสองกลมสามทุ่มสามกลม
มันเหมือนคนนึงอ่ะ กินไปกลมกว่า มึงเคยเห็นเวลาที่จอดรถอ่ะมันจะมีปูนอยู่ข้างหลังปะ
แทงกันเหรอ
เออ แท่งกั้นอ่ะ คือกูปวดฉี่ แล้วเพื่อนกูที่ชื่อนัทอ่ะ ก็ปวดฉี่ใช่ปะ ก็เดินไปด้วยกัน แล้วนัทอ่ะใส่รองเท้าแตะหนีบ
เพื่อนกูก็เดินอ่ะเดินปกติจนกระทั่งถึงแท่งแท่งปูนเพื่อนกูสะดุดแล้วพุ่งตัวไปข้างหน้าว่ายน้ำฟรีสไตล์
รองเท้าอ่ะ เหมือนแบบสะดุดแล้วพุ่งไปข้างหน้า เออ แล้วกูเหมือนเดินพูดอยู่แล้วกูก็หันไป เพื่อนกูแบบเป็นแนวราบแล้วอ่ะมึง <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วนะ แบบตอนนี้คือไปทำแบบตอนนั้นไม่ได้ละขารา
เพราะว่าเขาไม่เปิด
ก็ไม่เป็นไรไปกินเหล้าดองยาแมงวันที่บ้านลูกปลาก็ได้
เอางี้
อีเวนไม่ใช่เรื่องน่าภาคภูมิใจใด
เออ ถูกไหมล่ะ
กูว่าอีข้าวโพดคือแบบตอนนี้มึงอาจจะมีพลังวิเศษก็ได้นะเว้ย แบบสไปเดอร์แมนเงี้ย ตอนนี้มึงอาจจะตอมขี้ได้ก็ได้นะ
ๆไม่ต้องก็ตอมได้เหรอ
ไหนลองลองทำปากจู่ๆ
แล้วกูโดนทำ
โอเค จบแล้วเรื่องที่แบบรั่วๆของเรา
ใครมีเรื่องแบบว่าฮาหรือว่าเป็นวีรกรรมที่แบบว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ลงมาบอกหน่อยว่าเออเรื่องราวของทุกคนนะสามารถสู้ของพวกเราสี่คนได้ไหม
หรือใครคิดว่าเมากว่าหนักกว่าแบบยิ่งกว่าอะมาเม้นหน่อยทัก
เล่ามา
inbox มาก็ได้คือถ้าสมมติสุดกว่าเราเดี๋ยวพาไปกินข้าวหนึ่งมื้อ
เอ๊ะ
ยังไง ใครคิดจะมาวัด
หลังโควิดเจอกันฝากช่อง
กดไลค์
กดกระดิ่งกิ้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 งให้กับช่องเราด้วยนะ
กด subscribe ด้วยนะทุกคน
เราทั้งสี่คนหวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้ enjoy แล้วก็หายเบื่อไปสักช่วงระยะหนึ่ง
เดี๋ยวเล่าเรื่องเล่านี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจะไปเปิดศักราชใหม่แล้ว
เออ เดี๋ยวเราจะไปแบบรูปแบบรายการแบบใหม่ๆ
เออ
ส่วนน้องๆที่แบบอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างว่าไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ดีมึงอย่าทำค่ะ สภาพเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะจะเป็นแบบรักติดไซเรน
<laughs> หรือว่าอาจจะเห็นโคมลอยใจกลางกรุงเทพเหมือนกู
แวะเวียนไปปล่อยสายลุงแบบบนทางด่วน
ไป เพื่อนกูเคยเห็นโคมไฟบ้านเพื่อนอ่ะบอกว่าพระจันทร์พระจันทร์ใกล้มากแบบอยู่ตรงนี้แบบจะไปพระจันทร์แบบเป็นเหี้ยอะไร
โอเคทุกคนลากันไปก่อนนะ
ไป
ดูคลิปนี้เสร็จแล้วถ้าคิดถึงเราก็ไปย้อนดูคลิปเล่าเรื่องผีคลิปวีรกรรมวัยเรียนหรือว่าความรักวัยเรียนของเราโอ้โหเยอะแยะมากมายขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย